เทศกาลถือศีลกินเจแบบนี้นะคะ ใครที่มีตลาด คนกินเจออกไปทำตลาดเลยค่ะ สร้างรายได้สร้างธุรกิจลูกค้าติดธุรกิจโตค่ะครูกระแตทำมาปีที่สี่แล้วค่ะ ประสบความสำเร็จมากค่ะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำทำทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะ รับรองว่าทุกคนนะคะมีธุรกิจมีอาชีพเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถส่งต่อให้กับผู้คนได้มากขึ้น ใครที่สนใจมาที่รูปโปรไฟล์หรือทักครูกระแตมาได้เลยนะคะ จะสอนวิธีการสอนเทคนิคเรามีกลุ่มเรียนรายรับให้ ทำไม่เป็นมีวิธีการให้ค่ะอยู่ที่ว่าเป้าหมายเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะมีธุรกิจไหมอยากจะประสบความสำเร็จในออนไลน์ที่ใครๆหลายคนเห็น คนประสบความสำเร็จมากมายแล้วคุณเป็นคนนั้นที่อยากเห็น ความสู่ความสำเร็จตามที่เราเห็นหรือเปล่ายินดีต้อนรับค่ะครูกระแตแม่มดออนไลน์ เทศกาลถือศีลกินเจแบบนี้นะคะ มาทำตลาดได้ค่ะ มาที่ สถานธรรม สว่างมงคลธรรมสถาน มาที่นี่ได้นะคะ จัดทุกปีเลยค่ะ ใครจะร่วม บุญนะคะ มาได้เลยค่ะ นี่เลย เรามีให้ร่วม บริจาคนะคะ สามารถทักมาได้ นี่ที่สมาคมนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดตามหรือมีเลขบัญชีโอนผ่านบัญชีมาได้นะคะ ร่วมบุญร่วมกุศลกันค่ะ เราสามารถทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานออนไลน์ออฟไลน์ อยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำได้แบบง่ายๆค่ะ ใครที่มีงานประจำอยู่แล้ว ใครที่ยังไม่มีงานประจำใครอยากจะได้ธุรกิจนะคะ ออนไลน์ทำง่ายแบบนี้เองค่ะ มีบูธมีที่ชงชิมนะคะ มีกระติกน้ำร้อน เราก็สามารถเตรียมมาได้เลยค่ะทำให้เป็นสอนให้นะคะนี่ค่ะ มาร่วมบุญอิ่มใจด้วยนะคะ ฉีกชงดื่มให้กับทุกคน สนุกไปกับการทำงานของเรานะคะ อิ่มบุญอิ่มใจ ใครที่เห็นคลิปนี้เห็นวิดีโอนี้นะคะ ยังทันนะคะ จัดถึงวันที่ สี่ ตุลาคมค่ะ ทักถามมาได้นะคะ สอนสร้างอาชีพให้คุณมีรายได้มีธุรกิจ เปลี่ยนชีวิตคุณและครอบครัวนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นโอกาสในคลิปนี้ให้โอกาสให้คุณได้เปลี่ยนชีวิตทำงานออนไลน์แบบมืออาชีพค่ะ ทำออฟไลน์แบบมีประสบการณ์ยินดีต้อนรับนะคะ ครูกระแตแม่มดออนไลน์ค่ะ